สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 094-4353584 นะครับ ID Line จะเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ @hwl2568c นะครับหรือว่าถ้าแอดไม่ได้ยังไงโทรมาสอบถามได้นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับเซนคั้นมะพร้าวนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ที่สุดของทางร้านนะครับตัว8น็อตนะครับ นี่นะครับ8น็อตแท้ๆนะครับผม ตัวเครื่องนะครับมอเตอร์3แรงนะครับคั้นได้240กิโลขอโทษครับ คั้นได้240กิโลต่อชั่วโมงนะครับผมมีเดินหน้าถอยหลังนะครับกรณีมันติดนะครับผม สามารถตั้งคั้นหมาดคั้นแห้งได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตั๊กแตนนะครับผม ตัวนี้มอเตอร์2แรงนะครับลูกขูด8นิ้วนะครับ สแตนเลสทั้งตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้อยู่ 23,000 บาท แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นกระเทาะกะลานะครับฟันชิดนะครับเป็นใบคู่แต่ฟันชิดนะครับร้านเรามี2แบบฟันชิดกับฟันห่างนะครับผมก็คือคู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นขูดทิวผิวมะพร้าวนะครับผม ทิวผิวสีน้ำตาลของมะพร้าวครับ โอเค เซตนี้นะครับผมทั้ง4ตัวนี้ครับจะอยู่ที่ราคา 180,000 บาทนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับหรือว่าใครมารับทางร้านนะครับมีส่วนลดพิเศษให้นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ